นานเหลือเกินที่ย้ำใจให้ลืมเรื่องเก่า รักของเรา จบลงที่จากลา จบกันไปตรงนั้น ก็ไปซะเลยดีกว่า อย่าโทรมาหาให้คิดถึง อีก เธอโชคดี ได้พบเจอกับใครคนหนึ่ง ที่แสนดี ให้เธอได้ทุกอย่าง แต่ได้ข่าวเธอวันนั้น เธอเหมือนดูเลือนลาง กับคนที่เธอเคยคิดว่าดี เธอมีข่าวร้ายหรือเปล่า ว่าเขาทิ้งเธอจากไปอย่าให้มีข่าวร้ายไม่ดี ให้เขานั้นดีดึงใจ ฉันยังคงเหมือนเดิมรักเธอไม่เคยเปลี่ยนไปไม่อยากเห็นว่าเธอเสียใจ เท่านั้นพอ ยอมรับใจ ยังคิดถึงแต่เธอเหมือนเก่า แม้ว่าเรา จะไม่ได้พบกัน ฝากจากใจของฉัน ขอให้รักของมัน อยากให้เธอนั้นมีวันที่ดี เธอมีข่าวร้ายหรือเปล่า ว่าเขาทิ้งเธอจากไปอย่าให้มีข่าวร้ายไม่ดี ให้เขานั้นดีดึงใจฉันยังคงเหมือนเดิมรักเธอไม่เคยเปลี่ยนไปไม่อยากเห็นว่าเธอเสียใจ เท่านั้นพอ เธอมีข่าวร้ายหรือเปล่า ว่าเขาทิ้งเธอจากไปอย่าให้มีข่าวร้ายไม่ดี ให้เขานั้นดีดึงใจฉันยังคงเหมือนเดิมรักเธอไม่เคยเปลี่ยนไปไม่อยากเห็นว่าเธอเสียใจ เท่านั้นพอ
นี่ต้อนรับนะครับนันเอฟ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครั
ด้วย
ะ
บนะฮะต้องบอกว่าได้ฟังสดๆ
อ่า ครับผม
เสียงดีมากนะ เพราะว่าเราแอบได้ยินที่อื่นๆ
ขอบคุณค่ะ
หลายที่เหมือนกันอืม
อ่าฮะแต่ว่าต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่คุ้นหูหลายๆคนอยู่แล้ว
มาเดี๋ยวพี่เปิดถือให้อ่าได้ครับ
เนาะ ข่าวร้ายหรือเปล่า
อืม
นะฮะซึ่งต้นตำรับ
เออ
เป็นของ
ต้นตำรับอร่อยมากอร่อยมากเนาะนั่นๆเนาะ
ต้นตำรับอร่อยมากนะคะจริงๆใช่ใช่
ต้นตำรับมัน
เหรอ คุยเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
ต้นฉบับต้นฉบับต้นฉบับ
ใช้กับอาหารต้นฉบับ
อ๋อต้นฉบับเออใช่
เออ
เออ
ขออภัย
ต้นตำรับ
ค่ะ
อร่อยดีช่วงนี้เนาะ
ใช่ค่ะ อร่อยมาก
ต้นฉบับเป็นของพี่อัศนีวสันต์โชติ
ใช่
ฮะ
กุลใช่ไหมครับ
ค่ะของ ของพี่โต๊ะวสันต์ที่เป็นคน
เออพี่โต๊ะพี่โต๊ะ
โต๊ะ
ร้อง
นะฮะ
โอ
ใช่
เชิญนั่งดีกว่าครับ
เคเชิญนั่งครับ
ขอบคุณค่ะ
นะฮะต้องบอกว่าพอเราได้ยินมันก็เลยรู้สึกว่ามันคุ้นหูอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลย
นะฮะ และ
และยิ่งนานเอาออกมาร้องใหม่
อืม หวานไปเลยอ่ะ
เพราะอีกแบบหนึ่ง
ใช่ใช่
เนอะ
เราต้องเปลี่ยนให้แบบชัดเจนใช่บางคนก็แบบอาจจะเข้าใจว่าเป็นเพลงใหม่
นะฮะ เนอะเออ
จริงๆ เป็นเพลงที่เอ่อต้องบอกว่าได้ได้รับเกียรตินะคะจากแบบ
เออ
ครับผม
พี่ๆผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสได้ลอง cover ของพี่โต๊ะวสันต์ด้วย
อืมอืม อืมนี่ไงนะฮะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้พี่นันแนะนำตัวอีกสักรอบหนึ่งดีกว่านะฮะ
ได้ค่ะ ก็นันนะคะสุนันทานะคะ จากสหภาพดนตรีนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นนัน เอ เอฟ สิบ นะคะ เท่าที่หลาย
ครับ
อืม
คนน่าจะพอรู้จักกัน
นะฮะ
ตอนนี้ก็มีโอกาสได้มาร่วมงานกับสหภาพดนตรีเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
ใช่เต็มตัวค่ะ
กับซิงเกิลแรก
นะครับ อะไรทำเอ่อทำไมเราถึงหยิบเพลงนี้
อืม
ขึ้นมา
ต้องบอกว่าคือก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้มีโอกาสร้องเหมือนกัน
อ่าฮะเออ
คือเรื่องของเรื่องนะมันมีอัลบั้มหนึ่งค่ะ ก็คือ Acoustic Union
อืม
เป็นอัลบั้มที่ออกเพื่อเหมือนตอบแทนคนดู
ครับ
อืม
แบบรวมเพลงฮิตอย่างนี้
อืม
แล้วก็คือจะรวมหลาย ๆ เพลงของสหภาพไม่ว่าจะเป็นเพลงอายสักวันที่ฉันมีเธออะไรแบบนี้ค่ะ
ครับผม
แล้วก็มีอีกสองเพลงที่เพิ่มเข้าไป แล้วก็เป็นแบบเหมือนทำใหม่ทั้งเพลง
อืม อืม
คือเพลงอื่นเนี่ยคือหยิบมาทั้งเพลงเลย
อืม
อ่าฮะ
เหมือนเดิม แต่ว่าสองเพลงที่คือทำใหม่ก็คือพูดลอย
อ่าฮะ
ๆ กับข่าวร้ายหรือเปล่า
อ๋
ซึ่งพูดลอยๆเนี่ยพี่
อืม
อ
บอยพิษณุเป็นคนร้องแล้วก็
เออ
โอ้โ
เพลงนี้ก็
เออเออ
ห
ผู้ใหญ่ก็ให้โอกาสเลยแหละ
ให้เรา
เอ
ใช่ให้เราร้อง
โอ้โหแล้วก็
อ
ใช่ค่ะ
ถ่ายทอดมาอีกรูปแบบหนึ่งถ่ายทอดมาเป็นอีกความเขาเรียกว่าคนละมุมกันเลย
ครับ
ใช่
นะจาก
อืม
คนละความรู้สึกใช่ค่ะเนื้อเพลงเดียวกันแต่ว่าเราสามารถถ่ายทอดให้เป็นตัวเองได้แหละ
ที่พี่โตได้ร้องเอาไว้อืม เนาะนะฮะ
แล้วมาขยายความเรื่องของเนื้อเพลงกันหน่อยดีกว่าว่าข่าวร้ายหรือเปล่าเนี่ยเนื้อหาใจความของมันคอนเทนต์เป็นยังไงบ้าง
เออเออเออ เอาของเวอร์ชันเอาที่
เวอร์เวอร์ชันของนันที่แบบ
เออของ
อ่ะ
นันถ่ายทอดออกมา
นันดีกว่านะเออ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 
คือทุกคนเนี่ยมันจะมีคนอาจจะเป็นคนรักเก่า
ฮะ
ครับ
มันตีเป็นอย่างนี้นะว่าคนรักเก่าแฟนเก่าเราอะไรเงี้ยที่
อืม
โอเคเราเลิกลากันไปแล้วแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันวันหนึ่งเราเห็นเขาทุกข์เขาเสียใจ
อืม อือฮึ อืม
อืม
เราก็รู้สึกเป็นห่วง
อืม
มันเหมือนเป็นคำถามที่ว่าเฮ้ยตอนนี้แกมีข่าวร้ายอยู่หรือเปล่าวะแบบ
อืม
เออ
เออแบบเป็นกำลัง
มีอะไรจะบอก
เออๆ ๆ ๆ
ใจนะเออแบบแมนแมนอ่ะแต่เป็น
เราไหม อะไรอย่างเงี้ยเหรอ? อืม
เออ
แมนแมนแบบเวอร์ชันแบบเฮ้ยก็เพื่อนสาวก็ได้นะ
เออ
พร้อมจะคุยเป็นเพื่อนอะไร
อ๋อ
โอ
เงี้ยเออ
เออ ๆ ๆแต่คือเราก็ไม่ได้เข้าไปตรง
้
ๆ เราก็ถามอ้อม
อืม
ๆ แบบว่า
ใช่
มีข่าวร้ายไหมเนี่ย?
เวอร์ชันเนี่ยถ้าเทียบเป็นคำพูดมันเหมือนกับว่าถามอ้อมๆแบบ
อา
ใช่ไหม
ส่งส่ง message ใน Facebook ไปถามหรือว่าไลน์ไป
อืมๆ
อือฮึ
ไลน์ไปถามประโยค
ถามอะไรเงี้ยแต่เวอร์ชันพี่
อืม
สั้น
โต๊ะอาจจะเป็นแบบถามเลย
เออถามเลย
ๆตรง
ถามตอนนี้เอาเลยอะไรเงี้ย
ถามตรง ๆ เลย อะไรอย่างงี้เออ
ๆเออ
เออ
เนี่ย
เออใช่ไหม
เห็นภาพไหมเห็นภาพไหม
ใช่ๆ
นึกออกเลย
ใช่ใช่
เห็นนึกออกนึกออกนะครับ
ชัดเจนมาก <chuckles>
แล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็ร้องได้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็ฟังกันตลอดด้วยเหมือนกัน เพราะว่าเปิด
อืม
ถ้าคลื่นวิทยุก็เปิดกันเยอะเหมือนกัน
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
นะครับ แล้วก็ เอ่อ พวกเราเองก็หาฟังกันอยู่ อะไรอย่างงี้นะค่รับ
ใช
ผลตอบรับเป็นยังไงบ้าง พอยิงปล่อยออกมาแล้วงี้
คือ คือยอมรับเลยว่าเพลงเนี้ยไม่ได้คาดหวังอะไรเลยเพราะว่ามันเป็นเพลง
เออๆ
cover ที่
อะฮะ
อืม
ที่เราเอ่อก็เหมือนแบบอ่ะได้ได้รับเกียรติได้ได้ร้องก็พอใจละไม่ได้
ครับ
อืม ๆ
คาดหวังถึงผลตอบรับหรือกระแสที่จะเกิดขึ้นนะคะแต่ว่ากลายเป็นว่ามีวันนึงก็ขับรถแล้วก็ฟังเพลงใน
อืม เออ
อืม
วิทยุอะไรเงี้ย
ๆวิทยุ
วิทยุ
ปกติแล้วก็แบบเฮ้ยเฮ้ยทำนองเหมือนเลยเอ้ยเอาใหม่
อะฮะ
<chuckles>
สิ
เอ๊ะ ใช่เปล่าวะ
ยังไงนะเอ้
ของพี่โต๊ะเปล่านะ
<chuckles>
ยเอ้ยเออเพลงเรานี่อะไรเงี้ยค่ะแล้ว
เออ ๆ ๆ ๆ
เออ
เออๆ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบคือขอบคุณมากจริงๆสำหรับหลายคนที่ขอเพลงเข้าไปในตามวิทยุต่างๆแล้วก็แบบเพลงขึ้นชาร์ตก็ต้องขอบคุณคนที่ฟังแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับจริงๆที่ช่วยขนาดนี้
ครับผม อืม
อืมจริงฟังดูมันหวานมากอะคือแบบ
ครับผม ใช่
เพราะว่าเป็นคนหวานๆนะคะ
อืม
อืม
ก็เลยร้องเพลงหวาน
<laughs> เออ เลิศตรงนี้
แต่เอาจริงเพลงที่เอามา
<chuckles> ฮะ
cover ใหม่หรือ arrange ใหม่แบบนี้เนี่ยหลายๆ
ครับ อืม
คนจับตามองเรื่องของการเปรียบเทียบ
อืม
อืม
เรา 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 เรากังวลเรื่องของเรื่องนี้ไหมว่าแบบจะถูกเปรียบเทียบอะไรแบบนี้
ไม่เลยเพราะว่าไม่โดนเลยค่ะ
ไม่เลยเนาะ
อืม
คือต้องใช้ใช้คำว่าคืออาจจะเพราะว่ามันต่างกันมากจริง
ต่างมากใช่
นี่ไง
มันต่างมาก
ๆมากจริงๆ
เออ
อือฮึ
มากจนบางคนเนี่ยนึกว่าเป็นเพลงใหม่หรือว่า
เพลงใหม่อืม
ครับ
อาจจะแบบเออฟังแล้วก็นึกได้ท่อนกลางๆแล้วอ๋อเพลงพี่โตอะไรแบบนี้ซึ่งนั้นว่า
อือ ๆๆอืม
อืม
จริงๆมันดีนะคะในการที่เวลาเราทำเพลงอะไรออกมาสักเพลงหนึ่งให้มันต่างกันคนดูก็จะได้อรรถรสที่ไม่เหมือนกันอะไร
ครับ
ใช่
อย่างเงี้ย
ๆ ถูกต้องนะครับ
ใช่
ครับ
แล้วก็เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะ อย่างน้อง ๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะยังไม่เคยได้ยินสมัยที่พี่โต๊ะร้องอย่างเงี้ยนะครับ
ใช
ใช่
่
พอมาฟังตรงนี้ เฮ้ย มันก็เป็นเหมือนเพลงใหม่ที่นันบอก อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เข้าใจได้ง่าย ๆ ด้วยนะครับจากการถ่ายทอด
ครับ
การตีความของนันเองอะนะครับมิวสิกวิดีโอ
ใช่ค่ะ มีแล้ว
เรียบร้อยเลย
เรียบร้อย
ดูได้เลยนะคะ search คำว่าข่าวร้ายหรือเปล่าก็จะขึ้นมาเลย
อือฮึ
เล่นเองด้วยไหมครับ?
อ๋อ
เป็นเป็นวิญญาณอยู่ในนั้นนะคะ <laughs>
ฮะ
<chuckles> อ้าว
เป็นเป็นซิงค์อยู่ตรงนั้นแล้วก็ไม่มีตัว
เหรอ
อ๋อ
ตนนะคะหลายคนถามว่านั่งทำอะไรนะคะ
อ๋อ เอออ๋อ
นะคะก็
นี่ไงชุดเดียวกันใช่ไหม?
เออๆๆ
ใช่อันนี้เป็นพี่เตนเป็นโปรดิวเซอร์นะคะแล้วก็
ครับผม
คือตัวละครในเรื่องเขาก็จะเล่นกันไปอันนี้คือ
อะฮะ
เออ ๆๆๆ
ใช่นางเอกใช่
เราก็จะประกอบฉากอยู่ตรงนั้น
ประกอบฉากอยู่ตรงนั้นร้องเพลงประหนึ่งนั่งทำไมแต่ว่าก็มีส่วนร่วมด้วยในการเล่น
เออ ประหนึ่งเรานั่งทำไมอะไรอย่างเงี้ย <chuckles>
เอ็ม วี ค่ะ
อ
อื
ื
มนะครับ
มคือผมอยาก อยากจะรู้ว่าเบื้องหลังของการถ่ายทำแบบเนี้ย
เออ
ที่เราเล่นเนี่ย เราเล่นเต็มเล่นจริงเลยไหม?
คือต้องบอกว่าร้องจริงนะแต่ว่าด้วยความที่เราทำภาพให้มัน
อืม
slow motion
อ๋อ
อืม
แต่ทำเสียงให้เท่าเดิม
เออ ๆๆเฮ้ย
ฉะนั้นเวลานักร้องร้องเนี่ยคือนั่นชอบมากเวลาดู เอ็ม วี อยากจะให้ เอ็ม วี ตัวเองเป็นอย่างนี้
เออ
อือฮึ
แล้วพี่เขาก็จัดให้จริงๆ
เออ
อืม
เราต้องร้องเหมือนลักษณะว่าถ้ามีข่าวร้ายหรือเปล่าที่เราจะ
อ๋อ ต้อง
อ๋
ได้ดีอย่างเงี้ย
ร้องให้มันเร็ว
อ
เร็วๆเร็วๆใช่
ๆเพราะเดี๋ยวเรา เขาต้องไปยืดมัน
เออๆ ๆ
take แรกก็ไม่ทันเหมือนกัน
ไง
ไม่
take แรกก็อ้าวยังไงวะเฮ้ยมัน
<chuckles>
<laughs>
ร้องยังไงวะอะไร
เอ
เออ
เงี้ยแต่ว่าสักพักก็ได้ค่ะร้อง
อ ๆ ๆ ๆๆ
อืม แต่ก็ได้
ร้องหลายรอบมาก
อ๋อ
ภาพที่ชื่นชอบพอใจ
ชอบชอบเลยชอบเลยใช่ค่ะ
นี่ขาวดำด้วยนะ
เออ
เห็นไหม
ดูแล้ว
ขาวดำด้วย
ทุกอย่างมันจะแบบช้าอ่
ออกหม่น ๆ
เออ มันช้าไปห
า
เบา
มดนะ
ช้ากระพริบตาช้าทุกอย่างช้า ร้องในเท่าเดิมใช่เป็นเทคนิคการถ่ายไป
อ๋อ นะฮะเพราะนั้นสามารถติดตามได้ใน
ครับผม
YouTube ตอนนี้ก็คือ search เข้าไปเลยฮะข่าวร้ายหรือเปล่านะครับคุณ
คำว่าใช่ค่ะ
อะฮะ
ผู้ชมครับนะฮะก็จะเจออย่างแน่นอน
ดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดที่ไหนอย่างไรฮะ
ช่องทางใหม่
ก็ดาวน์โหลดได้แล้วนะคะวันนี้ที่ดอกจันสี่เก้าสอง สองสองสองนะคะโทรออกแล้วก็กดสี่สาม
อืม
นะคะซึ่งเป็นอัลบั้มแบบอัลบั้มรวมของ Acoustic Union คือต้อง
ครับ
อืม
โทรเข้าไปแล้วก็เลือกเพลงประมาณนั้น
เลือกเพลงนะฮะ
ใช่
ชอบเพลงไหนก็โหลดเพลงนั้น
เออ
ถูกต้องค่ะ
ถ้าเกิดอยู่เฉยๆเนี่ยศิลปินก็จะไม่ได้อะไรถ้าเกิดชื่นชอบเขาก็สนับสนุนเขา
อืม
เพิ่มเติมเพลงในวิทยุบ้างนะครับ ไปแชร์ปั๊มยอด
อืม
ขอบคุณค่ะ
ดาวน์โหลดอะไรอย่างนี้
ถูกต้อง
ใช่แล้วนะครับและนอกจากผลงานเพลงแล้วนะฮะนันเองก็ยังมีผลงานภาพยนตร์ที่รออยู่ด้วยนะฮะ
นะช่วยๆเหลือกันนะครับ นี่ เรื่องนี้ผมบอกเลยภาพยนตร์เรื่องนี้นะตั้งแต่ภาคหนึ่งภาคสองเนี่ยเขาโกอินเตอร์ไปถึงประเทศจีน
เออ อืม
โด่งดังมาก และตอนนี้มากับภาคเท่าไหร่นะ สองจุดห้า
สองจุดห้า
ใช่
ฟังดูเหมือนกดดันชอบกล
นั่นสิ
เฮ้ย ไม่กดดันไม่กดดันเพราะว่าแต่ก็คาดหวัง
ฟังไปแล้วก็เอ้ย อ๋อ
อ๋
เออ
อ๋อ
อ
เบาๆว่า yes or no สองจุดห้า เนี่ย
เออ
จะเด็ดขนาดไหน
เออเออเป็นไง
อ๋อ
เออคร่าวๆได้ไหม
บ้างฮะช่วงนี้ถึงไหนละ
ก็ถ่ายทำประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
ใกล้แล้ว
โอ้
จะเสร็จแล้วแล้วก็น่าจะได้เห็นกันประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนี้
นะ ครับ ผมอีกไม่นานนะ
อ๋อ
ไม่นานแป๊บเดียวมากนะคะแล้ว
เออ
อืม
ก็ไม่อยากทุกคนกดดันนะคะเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งนะคะที่น่าจะสร้างรอยยิ้มคือ
อ่า ครับ
อ่าฮะ
Yes or No นั้นว่ามันเป็นหนังของความรักที่สวยงาม
เออเออเออ
อืมใช่
แทนความรักที่สวยงามมันจะเป็นรูปแบบอะไรก็ตามแต่จะเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายผู้ชาย
อ่าฮะ
ครับ
คือมันไม่จำกัดแล้วก็ไม่ได้อยากให้จำกัดแค่ว่าต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นที่มาดู
เออ ที่จะไป
คือ
ครับ
ดู
ผู้ชายก็ดูได้
เออ
อืม
ผู้หญิงก็ดูได้ทุกคนดูได้หมดเลยเพราะมันเป็นหนังความรักแค่นั้นเอง
เออ ก็คือ ไปดูเรื่องของความรักไปดูการแสดงออกถึงความรักว่า
ใช่
ครับ
คุณรักอย่างไรอะไรอย่างนี้มากกว่านะฮะกับ
ถูกต้องเปิด
อืม
ภาพยนตร์เรื่อง
ใจลองดูค่ะ
ครับผม
Yes or No สองจุดห้า มันจะต่อมาไหมหรือว่ามัน
ต้องบอกว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นภาคต่อคือหนึ่ง
ภาคต่อไหม
อ๋อฮะ
กับสองเนี่ยเขาต่อกัน
ใช่ใช่
เออเออ
สองจุดห้า เนี่ยเอ่อเป็นเริ่มใหม่นะคะ
อ๋
อ่าใหม่ละ
ฉะนั้นเนี่ยตัวตินาเองก็คือไม่ได้เป็นเป็นคิมละเขา
อ
อ่าฮะ
อืม
ก็จะเปลี่ยนตัวอะไรประมาณนี้ใช่
อืมอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นอย่านึกว่าแบบว่าเฮ้ยดูหนึ่งสองก่อนที่จะเข้าไปดู สองจุดห้า ไปหาซีดีหนึ่งสองมาดูก่อนอย่า
ต้องย้อนดูไหม ไม่จำเป็น
ไม่
ไม่
ใช่
จำเป็น
จำเป็น
ไปดูใหม่เตรียม สองจุดห้า ได้เลยนะครับแล้ว
ได้เลยได้เลยค่ะ
ครับ
อย่าลืมนะผลงานเพลงด้วยนะครับข่าวร้ายหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับนะฮะแล้วก็สามารถที่จะไปดูนะข้อมูลทั้งหมดนะเกี่ยวกับศิลปินได้ที่สหภาพดนตรีด้วยใช่ไหมฮะ
โอเค ครับ มีไหมฮะ
ใช่ค่ะก็มี
Facebook
อ๋อ
ทั้ง
เนอะ
นี่ไง
Facebook นะคะ Instagram แล้วก็ Twitter นะคะเข้าไปที่
ครับผม
music dot union นะคะอันนี้ใน
ครับ
อืม
ไอ จี
Instagram ใช่แล้วก็ใน Facebook ก็จะเป็น
ครับ
We Are Music Union ค่ะของนั้นก็มีนะคะแฟนเพจก็คือนั่นแฟนเพจ
อืม
ครับ
นันสะกด N A N N นะคะสองตัว ใช่
N A N N
A N N
ใช่
Fanpage
โอเค
ใช่
นะฮะสามารถที่จะติดตามกันได้นะครับผลงานแล้วก็ให้กำลังใจกับศิลปินด้วยนะครับผู้ชมครับจะได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆออกมาให้พวกเราได้ฟังกันอีกนะครับวันนี้เวลาหมดนะขอบคุณนันด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณค
ครับ
ะ
รับขอบพระคุณคุณผู้ชมด้วยนะฮะที่ติดตามชมรายการนะครับ
กลับมาพบเจอกับรายการ A-Pop ได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเที่ยงตรงถึงบ่ายโมงครับ
วันนี้นะฮะผมก๊อปปี้ทัศกรน้องวีรีวีโรจน์รวมถึงน้องนันต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะจะเจอกันใหม่ในเที่ยงวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หรือเปล่า ว่าเขาทิ้งเธอจากไปอย่าให้มีข่าวร้ายไม่ดี ให้เขานั้นดีดังใจฉันยังคง เหมือนเดิม รักเธอไม่เคยเปลี่ยนไป ไม่อยากเห็นว่าเธอเสียใจ เท่านั้นพอ ยอมรับใจ